ครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมิตรรัก วันนี้เรามีเสริมสองอย่างเราจะเสริมข้าวโพดนี้ครับข้าวโพดต้ม ปาดอย่างนี้ใส่ลงไปเลย
ตกแล้วจ้า พี่น้องตกแล้วจ้า
ตำ ตำ ลงไป โอ้โจดโจดกับผมกับทิดโยคนซื่อคนเซ่อคนบ้านะครับเนาะ โอ้ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมนะครับมาครับมาครับ คลิปของผมก็ไม่มีลาบไม่มี หมูไม่มีอะไรมากมาย ก็ กินเพื่อสุขภาพนะครับเนาะ โพดหวานหวานเห็ดก็หวานหวาน